ซองสี่ม้าไม่พร้อมนะครับ
มาออกแล้ว ขณะนี้สปีดโบเป็นตัวนำคู่ซีโรนัท ทีนี้มงคลสาวเป็นตัวนำ นี่มงคลสาวเป็นตัวนำบาโวเป็นตัวที่สอง จักรภพที่สามซีโรนัท อาริออสที่สี่สีสมบูรณ์ที่ห้าตอนคาเรล่าสปีดโบและบิ๊กแซม ที่โค้งไปสาม จักรภพเป็นตัวนำคู่กับมงคลสาว บาโวเป็นตัวที่สามสีสมบูรณ์ที่สี่ อาริออสที่ห้าตอนบิ๊กแซมคาเรล่าสปีดโบและออสการ์ ที่โค้งไป10ออกทางตรง มงคลสาวเป็นตัวนำ อันนี้สีสมบูรณ์เริ่มแรงนอกขึ้นมาแล้ว นี่สีสมบูรณ์เริ่มแรงนอกเป็นตัวนำแล้วนี่สีสมบูรณ์เป็นตัวนำมงคลสาวที่สองบาโวที่สามมิกแซมที่สี่ นี่สีสมบูรณ์เป็นตัวนำอยู่นี่สีสมบูรณ์เป็นตัวนำมงคลสาวที่สองบาโวที่สาม